ขอเพียงปรบมือให้คุณนดุจหน่อยฮะ กำลังปลื้มปิ่ม
น้ำตาไหลอ่ะ
ปิติ
คือพี่กินน้อยๆก็ได้พี่กินเยอะไปอ่ะ
เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันไม่อร่อยหรือมันอร่อย
สำหรับเรามันคือไม่อร่อย จบนะ นี่คือรายการ stepgeek รายการกากา
ของคนกากา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นดุจค่ะ
เจนภพครับ
วันนี้เราอยู่กับสิ่งที่ต้องบอกว่าไม่ควรจะมาอยู่ด้วยกันมากที่สุด
นั่นคือผมและคุณ
ถูกต้อง
ครับผม
คุณทำได้ดีมาก ออกมาจากที่นี่ซะจะบ้าเหรอวันนี้เราอยู่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคู่กับชานมไข่มุก
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชานมไข่มุกเหรอฮะ
ใช่ซึ่งนดุจเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้มันเขียนเลยว่าเป็น mamee ทำคู่กับ tealive
อ๋อ
เราก็เลยไป search คุณเกิลมา เราไม่พูดคำหยาบก็คือได้ใจความว่า
Google
tealive เนี่ยเป็นเหมือนร้านชานมไข่มุกค่ะคุณผู้ชมที่ดังมากที่มาเลเซีย
ฮะ อ่า มาขออีกทีฮะเอามาเลเซียยายา
นะฮะส่วน mamee เนี่ยก็จะเป็นของมาเลเซียเช่นกัน
อ๋อมาเลเซียใช่งั้น
จ้ะฉะนั้นจะบอกเลยว่านี่คืออะไรที่เป็นของมาเลเซีย
ครับ ขออีกที โอเค
spicy หมี่โบ๊ะบะเขาเขียนอย่างนั้น
สไปซี่หมี่โบบะอ๋อเขียนจริงด้วยฮะ
ใช่เดี๋ยว insert วิ่งเอานะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการประสานระหว่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับ
อ๋อ
ชาไข่
เปิดมาเจอเลยฮะ
วัด นี่เลยคุณผู้ชมสิ่งแรกนะเดี๋ยวเราจับเข้าไปมันคือ ไข่มุกคุณ
ไข่มุกหลอด
บ้าบอ บ้าบออะ หลอดชานมไข่มุกอะหลอดชานมไข่มุกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำร้อนเลยแล้วกันเนาะอย่างแรกสไปซี่หมี่โบ๊ะบะ
นี่ฮะนี่นี่นี่ ใส่ไข่มุกก่อนเลย
นะ คุณพระ
เขามาเป็นนิ่มๆเลยนะฮะไม่ได้มาเป็นแข็งๆด้วยนะ
คือจริงๆแล้วไข่มุกเนี่ยนะคะก็ตอนที่เรา search มาเนี่ยก็จะเป็นมันสำปะหลัง เวลาเราทานชานมไข่มุกเนี่ยก็จะมีทั้ง
อ๋อ
แป้งน้ำตาลครีมไขมัน
อ่า ของดี
นอกจากความสุขแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลยแต่ความสุขนั้นดีที่สุดเฮ้ยมันเหมือน
ๆผงชา
เป็นสีขาวๆด้วย
ใช่น่าจะเป็นผงชาฮะ
มันคือแป้ง
อ๋อมันคือแป้ง
มันคือแป้ง
อารมณ์เหมือนครีมเทียม
ใช่มันคือครีมเทียม เราไม่ควรพูดจะ Coffee Mate เพราะ Coffee Mate เป็นชื่อยี่ห้อบ้านเราติดเรียกกันอย่างนี้เนาะแฟบมาม่าครีมเทียมกินอะไรพี่
จริงๆมันคือครีมเทียมฮะ กินชาไข่มุก
จริงเหรอ
จริงจริง
ผงชาว่ะ
จริงอันนี้มันผงชาเนี่ยสีส้มอ่ะไม่ใช่ผงต้มยำ
มันต้องมีรสชาติอะไรบ้างแหละ ยิ่งช้าน้ำเราจะยิ่งไม่ร้อนนะข้างหลังอะ
โอเคฮะก่อนเลย
ขออนุญาตชิมก่อนว่าแต่ละอย่างคืออะไร ผงชาเลยอะ ผงชาล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยอะ
เฮ้ยระวังอ่อนแรงนะโดนเยอะ
ทำไมพี่
ผงชา
นอนเถอะพี่ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำร้อนไปเรียบร้อยแล้วพี่เจน
ร้อนมากไหมฮะ
ก็ร้อนนะพี่
น้ำ
หัวนี่แหละพี่อะไรตอนเนี้ย
เอ้ยดูหกดูหกดูหก
อุ้ย ไม่ให้ดูสิ่งที่จะบอกคุณผู้ชมก็คือ มันไม่ใช่อะไรเลยอะนอกจากชานมไข่มุกดีๆนี่แหละ
ที่มีเส้น
บ้าบอ
เดี๋ยวนะฮะคลิปนี้นะฮะคุณนดุจจะกินโชว์ให้หมดทั้งถ้วยเลยนะฮะทุกคนรู้ไหม
คุณถามก่อน ถามเราก่อนเกิดกินเข้าไปคำแรกแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ไม่อร่อย
มันไม่ใช่ทุกอย่างเลย <laughs> อะไรเนี่ยจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเขามีบอกว่าเราสามารถกินได้2แบบ
อ่า
ก็คือแบบร้อนที่เรากำลังรับประทานกันอยู่ หรือจะเอาแบบเย็นก็ได้
ใส่น้ำแข็งเข้าไป
ชานมไข่มุกต้องเย็น
ฟินๆเลยเคี้ยวเคี้ยวดูดดูดเส้นเฮ้ยอร่อยนะ
คือบ้านเรานี่เป็นบ้านเป็นประเทศที่แบบบ้านเรานะเป็นประเทศที่แบบว่าชอบกินชานมไข่มุกมาก
อ่า อ่า
พอๆกับที่ไต้หวันไต้หวันนี่เป็นประเทศใช่ไหมเขาก็จะแบบเป็นประเทศแห่งการริเริ่มเรื่องชานมขึ้นมา
ฮะ อ่า
ซึ่งตอนนี้ร้านชานมร้านแรกในโลกนะฮะตอนนี้มาเปิดที่ประเทศไทยแล้ว
อ่า อ๋อเปิดแล้ว
เปิดแล้วเรียบร้อยซึ่งตอนนั้นเราไปกินครั้งแรกเนี่ยที่ไต้หวันก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้สึกว้าวอะไรนะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นเนี่ย การกินแบบนี้มันก็ได้แพร่กระจายไปแบบทั่วโลกอย่างแท้จริง
อ
นะก็จะมีบ้านเราก็ดังๆก็หลายเจ้าเนาะส่วนอันนี้เขาโคกับทางด้านของtealive
ืม อ่า
นะสำหรับ
อ่า
spicy หมี่โบ๊ะบะเนี่ย
<laughs> mamee โบบะ
เราก็ต้องโอเคเขาจะโบ๊ะบะเราก็โบ๊ะบะเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวัฒนธรรมการกินชานมไข่มุกนั้นนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกกันว่า เขาได้เตรียมหลอดมาให้ซึ่งเราคงไม่ใช้ คือปกติเราจะไม่กินหลอดกับของร้อนอยู่แล้วโดยธรรมชาติถ้า
อ่า คุณนดุจจะยกซดทั้งถ้วยเลยนะฮะวันนี้
ก็คือทีเดียวหมดถ้วยจะบ้าเหรอ นี่ก็โอ้โหโยนจัง เดี๋ยวลองดูก่อน
ยังไม่สุกใจเย็น
คุณน่ะเราหิวแล้วกลิ่นมันดูเป็นยังไงพี่
ๆมันชานมเลย
บ้าบอ
เหมือนเดะ
คือ ชานมแน่ๆไม่
คือถ้าผมเทแบบเทสับไปสับมาคือชานมเลย
เอาไปหลอกคนก็ไม่รู้อ่ะ เอา
กลิ่น
ไปหลอกคนไม่รู้
กลิ่นนะตอนนี้กลิ่นชัดเลย
คุณน่ะต้องชิมดิคุณเป็นผู้ชายอ่ะเป็นผู้ชายต้องเสียสละดิ
ก็ lady first ไง
พูดจาดีมีเหตุผล จำหน้าไว้ จำหน้าเขาไว้นะ
สามสองหนึ่ง
อย่างแรกต้องบอกก่อนว่ามันมีรสชาติเผ็ด
อ่า
หน้าตากล้องคือลุ้นมากว่าพี่จะรู้สึกไง อย่างแรกคือมันเผ็ด ตอนนี้มาแล้ว ปลายมาแล้ว
ความอร่อย
คำว่าอะไรอ่ะมันมาแล้วคือ
อ๋อกำลังสงสัยอยู่ว่า อันเนี้ยคืออะไร
ต้องถามว่าทำไปทำไมก่อน
คุณต้องเคี้ยวไข่มุกด้วย
นี่ไง
อร่อย
ให้หน้าตาฉันบอกทุกอย่าง
หน้าตาคุณนดุจบอกว่า ขอกินทั้งถ้วยคนเดียวตอนนี้ฮะ
ขอกินน้ำถ้วยคนเดียว
ใช่
เส้นนะคุณผู้ชมเส้นมาแล้ว
ขอเพียงปรบมือให้คุณนดุจหน่อยฮะ กำลังปลื้มปิ่ม
น้ำตาไหลอ่ะ
ปิติ <laughs> ปิติแน่นอน
โอ้
อร่อย อร่อย
คุณต้องลอง
<laughs> ผมเกรงใจผม
ไม่คุณคุย คุณไม่ลองคุณก็คุยคนอื่นไม่รู้เรื่อง
ไม่เอาผมเป็นคนไม่ชอบคนอื่นไม่ผมไม่กินเส้น
นิดนึงนิดเดียวเอาเส้นนิดเดียวอ่ะถือช้อนไว้ถือช้อนไว้
เดี๋ยวผมขอซดน้ำก่อนได้ไหม
ได้
ท้องไข่มุกด้วย
คุณผู้ชมดู
นี่ลูกผู้ชาย
เป็นผู้ชายเสียสละดิ
ผมกินหลายเม็ดเลย
นุ่น
หาไม่เจอ
เม็ดเดียวพอแล้ว
หาเม็ดเดียวพอแล้วนี่ฮะ
คุณผู้ชมดูให้ดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้หลังจากที่เขารับทานเข้าไป
ผมว่าคุณนดุจต้องใช้อุปกรณ์ของเขาแล้วแหละ
ไม่เอาแล้ว เฮ้ยอันนี้เป็นบะหมี่ที่ดีนะคือใครอยากลดน้ำหนักนะคะคุณผู้ชมแนะนำนี้เลยเพราะคุณจะกินได้แค่หนึ่งคำเท่านั้นอะ
เออ เออ ไม่ถึงด้วยแค่ซดเองอิ่มแล้ว
เส้น ไฮไลท์อยู่ที่เส้น บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่เส้นจริงๆ
จริงเหรอฮะ
ไฮไลท์อยู่ที่เส้น
นี่ฮะ
อยู่ที่เส้น
อยู่ที่เส้น
คุณ กินเยอะกว่าที่เราคิดนะ
3 2 1
คือพี่กินน้อยๆก็ได้พี่กินเยอะไปอ่ะ <laughs> ชอบเลยคือรักต้องใช้คำว่ารัก อยากจะเชิญชวนเลยใช่ไหม
First impression เลย เอาผมขอรีวิวเรื่องน้ำซุปตอนแรกก่อน
น้ำซุปเป็นไงพี่
ผมสัมผัสแรกเลยคือทุกอย่างมันมาไวมาก โดยเฉพาะความเผ็ด พอแตะลิ้นปุ๊บมันเผ็ดเลย
ตามด้วยอะไรต่อ
หวานกับหอมชานม
ไฮไลท์ไม่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงเส้น เส้นเป็นยังไง
เส้นถ้าเอาพูดมุมมองในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ ผมว่าเขาเหนียวหนึบอยู่ เหนียวหนึบอยู่
อันนี้คือ texture
texture
แต่ว่ารสชาติล่ะ taste
มันออก เหมือนกินแป้งแป้งก้อนๆชานมสักอย่าง <laughs> มันเป็นสไปซี่จริงๆครับ มันไม่ได้มีความเป็นต้มยำนะ มันคือเผ็ดเลย
คือสำหรับเราเนี่ยต้องบอกกันว่า รสชาติเนี่ยมันคือชานมร้อนๆที่มีความเผ็ด
ถูกฮะ
แต่ว่าไอตัวเส้นของมันเนี่ยไม่ได้มีรสชาติอะไรเลย
อ่า
ปกติเนี่ยเวลาเรากินพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับรสต้มยำเนี่ยคุณรู้ไหมว่าขั้นตอนการทำเขาจะเอาน้ำซุปเนี่ยราดเส้นก่อนเอาไปทอด
อ่า อืม อืม
พอทอดออกมาปุ๊บกินก็เลยมีรสชาติ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยไม่มีความเค็มไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีความ อร่อยอะไรเลยอ่ะ
แล้วมันเผ็ดมากด้วยนะ มันเผ็ดตั้งแต่
มันเผ็ดแบบติดลิ้น
จิบแรกคือเผ็ดเลยติดลิ้นอยู่เลยตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลยคือเผ็ดมากด้วย
โดยรวมคือถ้ามี5ดาวเนี่ย ให้เท่าไหร่พี่
ผมไม่กล้าตัดเกรดอ่ะ มันจะดูว่า ลิ้นคนเรามันไม่เหมือนกันจากเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันไม่อร่อยหรือมันอร่อย
โอ้ย สำหรับเรามันคือไม่อร่อย จบนะ
ผมส่วนตัวผมอะผมเป็นคนที่กิน ของหวานคือของหวาน ของคาวคือของคาว
แยกกัน
อย่างเช่นเครปถ้าเป็นผมจะกินไส้หวานเลยจะไม่กินพวกไส้กรอกพวกมายองเนสอะไรอย่างเงี้ย
หมูหยองพริกเผากินไหม
ไม่กินครับ
โอ
ผม้แยกผมแยกไงผมมองว่าเครปคือของหวาน อ่า
ก็จะไม่กิน
อันเนี้ยผมมองว่ามันคือของคาว ที่รสชาติของหวาน
คือมัน ใช้คำว่าแบบ โอเคแย่ไม่แย่ไม่แน่ใจแต่ไม่อร่อยอ่ะแน่ๆนะ
เออ
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ทุกคนชมนี่คือ Spicy หมี่โบ๊ะบะนะคะใครอยากรู้ว่ามันไม่อร่อยยังไงเนี่ย
อ่า
ก็ลองดูได้
เราสามารถบอกได้เลยครับว่าไม่อร่อย
ก็มันไม่อร่อยไงพี่
<laughs>
จะให้บอกมันว่าอะไรอ่ะมันอร่อยอ่ะ
คุณอาจจะกินผิดวิธีคุณลองใช้หลอดก่อนไหม
อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกเลย เพราะฉันไม่เคยรู้เลยตากล้องสักหน่อยไหม
เออให้ตากล้องสักคำหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยวคุณจะหาว่าเราแบบรีวิวไม่ตรงไง
อ่าขอคำใหญ่ๆเออซ่อมมันซดน้ำไม่ได้ฮะซ่อมมันตัก
คุณ คุณซดน้ำได้เลยโฟกัสที่พี่ก่อนโฟกัสพี่ก่อน คุณลองกินก่อน
ขอคำใหญ่ๆฮะ
เป็นไงล่ะซดน้ำดิซดน้ำซดน้ำดิซดน้ำ
ไม่เอา ซดน้ำซดน้ำด้วยซดน้ำด้วยซดน้ำด้วย
กินให้เด็กมันดู
อืม
เด็กมันดู
เส้นด้วยเส้นด้วย
เร็วๆเร็วๆเนี่ยช้าลีลา
โอ้ ยคำใหญ่ๆหน่อยดิ
ว่าอย่างนั้น
นึกถึงหน้าผมเมื่อกี้ฮะ หน้าตากล้องก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
คือผู้คน เราจะขึ้น รีวายหน้าเราหน้าพี่เจนแล้วก็ มันเป็นอย่างนั้นแหละหน้าอย่างนั้นอ่ะขึ้นให้ดู
หรือว่าเรากินผิดต้องใส่น้ำแข็งป่ะฮะ
พอเถอะ มา
บะหมี่พอเถอะ
พี่เนี่ยพอเถอะ อย่างที่บอกจริงๆว่ามันควรจะ ถูกแยกออกไปเป็นโซนอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันไม่ควรมารวมกันแบบนี้คือถามว่ามันแปลกไหมมันแปลกแหละแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมสำหรับเราคือมันไม่อร่อยคือเส้นมันก็ไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
จืดๆแล้วไปเจอกับน้ำหวานๆที่เป็นชานมที่มีความเผ็ดอีกนึงมัน texture มันดีนะคือเส้นเหนียวหนึบ
อ่าเส้นโอเคเลย
อ่ะไอ้ไข่มุกเนี่ยก็ไม่ได้เหนียวแข็งอะไร
อร่อยไข่มุกอร่อย
แต่รสชาติมันแบบต้องคนที่เข้าใจจริงๆอ่ะ
ใช่
แต่เราไม่เข้าใจ
ต้องคนที่เปิดแล้ว <laughs> ต้องเปิดเนตรแล้ว จริงๆ
สลับ
คนที่มีชาลิงกัน
ไม่ไหวจริงๆอ่ะสวัสดีนะคุณผู้ชมรายการ stepgeek รายการกากาของคนกากาต้องลำลาไปแล้วนะคะวันหน้าเราจะมีอะไรแปลกๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกคอยติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็มีแม่บ้านให้เด็กเร็วๆนี้นอนเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับผม สวัสดีครั
ย
บ
จริงๆเลยคุณคิดว่ามันอร่อยปะ
ไม่อร่อยครับ
คือ
สัมผัสแรกก็คือ ลิ้มรสเข้าไปก็คือแบบว่าเผ็ดมันโดดขึ้นมาเลย แล้วก็ตามด้วยกลิ่น แล้วก็รสหวานซึ่งมันไม่เข้ากันเลย
คุณเข้าไม่ถึงนะ ไม่ต้องห่วงพวกพี่ก็เข้าไม่ถึงเหมือนกัน
Toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, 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 down through the chimney with good Saint.